ใส่ได้บ่ บ่เรียกมันเย็นเด้อ คือบ่ใส่ถาด มันร้อนอยู่เด้ ไหนมันแตกบ่แตกบ่แตก ขนมพี่น้อง ขนม ขนม หมี่กรอบ หมี่กรอบมีใหม่ <laughs> หมี่กรอบมีใหม่ มันก็ใหม่หั่น มันยังบ่ทันละเย็น กวนมันร้อนๆ ลง มันยังมันเย็นไว้ โอ้ย มันก็สิบ่กรอบเนาะ คือมันร้อนมาพี่
มันคู่กับว่าสีตัวนี้ สีมันจะบางๆ เอาไปก่อน มันคู่ เย็นได้ยังสิคะ ยังสิไปหอมมันอยู่กันต่อ
มันคนละสี มันก็เลยเป็นสี หมี่กรอบ หนึ่งรอบมันก็หนึ่งข้าง หนึ่งรอบไม่หาไม่เห็น เดี๋ยวสามารถสั่งบอก ขนมหมี่กรอบค่ะ ก้นมันจะเปียกกว่าถุงแหม ต้องละ ขั้นปาก ขั้นปากก้นปากถุง ขั้นปากก้นปากถุง ไม่ได้กินมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วเราไม่ได้กินมื้อนี้เลย ไม่ได้กิน ไม่ได้กินมื้อนี้เลย บ่ได้แล้ว มื้ออื่นค่อยสิได้กิน ย่านได้ มีกรอบเนาะ ฟ้าวกินก่อน ฟ้าวกินก่อน ฟ้าวกินสิรีบไปอัดคลิป ประตูเลยจีเดียบหัว <coughs> ฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดเวียก พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกแล้ว ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิป ม่วนม่วน ต้องซีเรียสพี่น้อง ต้องซีเรียส ไปก่อนเด้อบัดนี้ ไปเฮ็ดเวียกก่อน <laughs> ไปก่อนเด้อบัดนี้ไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อบัดนี้ สวัสดีจ้า